ฝึกอ่านคำนำเรื่องบทที่เจ็ด นักคิดสมองใส ตี ชี้ สู้ เขี่ย มีด ฉีด บีบ ดื่ม โยน ห่วง ขวด มะนาว นกกระจอก นักวิทยาศาสตร์ สายรุ้ง จ้า เบื่อ แผด ฝอย ผล เติม กลาย เกลือ เปลี่ยน ผลัด เปรี้ยว เหยาะ เฉพาะ นักคิด วางแผน แสงแดด นอกชาน ยืนยัน น้ำเชื่อม หัวใจ กระทบ กรีดกราด กลางแจ้ง พรมผ้า ครู่เดียว นิดหน่อย นัดหมาย ละอองน้ำ อธิบาย ปฏิเสธ การทดลอง สมองใส ความภูมิใจ โทรทัศน์ ดวงอาทิตย์
ในส่วนของบทที่เจ็ดนะคะ ที่มีชื่อเรื่องว่านักคิดสมองใส เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าในเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวกับอะไร เอ๊ะ ทำไมเนาะถึงมีรุ้งกินน้ำในเนื้อเรื่องด้วย แล้วเด็กๆห้าคนนี้ พวกเขาเหล่านี้นะคะกำลังจะทำอะไรกัน ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วนะคะ เปิดหนังสือแล้วไปติดตามพร้อมๆกันได้เลยค่ะ นักคิดสมองใส ภูผาและน้ำใส มีเพื่อนที่สนิทกันมาก คือพี่ส้มป่อย โหม่ง และน้องข้าวเม่า เพราะบ้านของแต่ละคนอยู่ใกล้ๆกัน ถ้าวันไหนไม่ไปโรงเรียน หลังจากช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านแล้ว ก็จะไปเล่นหรืออ่านหนังสือที่บ้านของแต่ละคนผลัดเปลี่ยนกันไป เช้าวันนี้ทุกคนมาบ้านพี่ส้มป่อย วางแผนกันว่าหลังจากดูโทรทัศน์รายการเด็กสมองใสหัวใจนักคิดแล้ว จะลงไปเล่นโยนห่วงที่หน้าบ้าน แต่ยังไม่ทันได้ลงไปเล่น ฝนก็ตกลงมาสู้ใหญ่ ครู่เดียวก็หยุด แสงแดดแผดจ้าทันที ทุกคนร้องออกมาโดยไม่ได้นัดหมาย พร้อมตบมือเป็นจังหวะ ฝนตกแดดออก นกกระจอกเข้ารัง พี่ส้มป่อยร้องต่อทันทีว่า เด็กดีตีถัง เสียงดังโป๊งเป๊งโป๊งเป๊งโป๊งเป๊ง เด็กๆพากันหัวเราะและร้องตามพี่ส้มป่อย น้องข้าวเม่าออกไปยืนที่นอกชาน โอ้โห รุ้งกินน้ำสวยจัง มีตั้งหลายสีแน่ะ พูดพร้อมกับชี้ให้พี่ๆดู อยากเล่นกับรุ้งจังเลย พวกพี่ๆยิ้ม คิดว่าน้องพูดเล่น แทนที่พี่ส้มป่อยจะปฏิเสธ กลับบอกว่า ตกลง เดี๋ยวจัดให้ พี่ส้มป่อยเดินไปหยิบขวดฉีดน้ำพรมผ้า ไป ลงไปข้างล่าง เราจะไปทำรุ้งเล่นกัน น้องๆทำหน้าสงสัย ทั้งหมดลงไปยืนกลางแจ้ง พี่ส้มป่อยบอกให้ทุกคนหันหลังให้ดวงอาทิตย์ แล้วพี่ส้มป่อยก็ยกขวดขึ้นสูง ฉีดน้ำออกมาเป็นฝอย ละอองน้ำเมื่อกระทบกับแสงแดดกลายเป็นรุ้งเจ็ดสีสวยงาม น้องข้าวเม่าและน้ำใสส่งเสียงกรี๊ดกร๊าด ตื่นเต้น ทุกคนผลัดกันฉีดน้ำ โหม่งถึงกับออกปาก เล่นได้ทั้งวันก็ไม่เบื่อนะ แต่พี่ส้มป่อยบอกว่าถ้าเล่นทั้งวันก็ไม่ประหยัดน้ำนะซี นี่หมดไปตั้งหลายขวดแล้ว น้องๆหัวเราะ แล้วพี่ส้มป่อยรู้ได้ยังไงว่าทำอย่างนี้แล้วเกิดรุ้งกินน้ำ ภูผาถาม พี่ก็อ่านหนังสือน่ะสิ อยากรู้อะไร สงสัยอะไร หาหนังสือมาอ่าน แล้วพี่ก็ทดลองทำด้วยตัวเอง รู้ไหมว่ารุ้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั้น จะเกิดหลังฝนตกเฉพาะตอนเช้าหรือตอนเย็น พี่ส้มป่อยอธิบาย พี่ส้มป่อยเก่งจังเลย น้ำใสตบมือนำ ทำให้เพื่อนๆทำตาม พี่ส้มป่อยเลยยิ้มหน้าบาน เอ้า ขึ้นบ้าน พี่จะทดลองอะไรให้ดูอีกอย่าง พี่ส้มป่อยบอก น้องๆรีบเดินตาม ต่างสงสัยใคร่รู้ว่าพี่ส้มป่อยจะทดลองอะไรอีกนะ พี่ส้มป่อยบอกว่าพี่จะทดลองทำให้น้ำมะนาวเปรี้ยวกลายเป็นน้ำมะนาวหวานได้ แล้วนักวิทยาศาสตร์ส้มป่อยใช้มีดผ่ามะนาวเขี่ยเมล็ดออก บีบน้ำมะนาวใส่ถ้วย แล้วให้ทุกคน ลองชิม เป็นการยืนยันว่าน้ำมะนาวเปรี้ยวจริง จากนั้นพี่ส้มป่อยก็เติมน้ำเชื่อม เหยาะเกลือนิดหน่อย ใช้ช้อนคน เติมน้ำแข็ง แบ่งใส่ถ้วยให้ทุกคนดื่ม อื้อหือ หวานดี มีเปรี้ยวนิดๆ อร่อยจัง โหม่งพูดออกมาเป็นคนแรก ภูผาดูเหมือนจะคิดได้ทัน หัวเราะดังลั่น นักวิทยาศาสตร์ส้มป่อยทำน้ำมะนาวให้เรากินนี่เอง ทุกคนคิดได้เลยหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน แต่นี่ก็เป็นผลจากการทดลองนะ พี่ทดลองทำมาหลายครั้งแล้ว ถึงได้รสชาติที่อร่อยอย่างนี้ พี่ส้มป่อยบอกด้วยความภูมิใจ เอาละค่ะ เนื้อเรื่องก็ได้จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเด็กน้อยทั้งห้าคนนี้ พวกเขาเหล่านั้นนะคะกำลังทำอะไรกัน ใช่แล้วค่ะ เด็กๆห้าคนนี้นะคะ พวกเขากำลังทำการทดลองทำรุ้งกินน้ำด้วยมือของตนเองนะคะ ก็คือการใช้กระบอกฉีดน้ำนะคะ นำน้ำเข้าไปลงในกระบอกฉีดน้ำและฉีดขึ้นบนท้องฟ้านะคะ โดยหันหลังให้กับดวงอาทิตย์ แล้วหลังจากนั้นก็เกิดเป็นรุ้งกินน้ำขึ้น ใช่ไหมคะ ตามที่พี่ส้มปล่อยพูดและอธิบายให้ฟัง วันนี้นะคะ หลังจากที่น้องๆอ่านเนื้อเรื่องจบแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดทบทวนนะคะ จากในหนังสือ ทักษะภาษาเล่มสีฟ้านะคะ ตามที่คุณครูได้สั่งไป และหลังจากนี้นะคะ เด็กๆอาจจะทดลองทำรุ้งกินน้ำเหมือนที่พี่ส้มปล่อยทำการทดลองนะคะ หรืออาจจะทำน้ำมะนาวเปรี้ยวให้กลายเป็นหวานก็ได้นะคะ ลองดูนะคะเด็กๆ ถ้าทำแล้วได้ผลอย่างไร อย่าลืมมาเล่าสู่ให้คุณครูฟังด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ